อันนี้มีเมนู ต้มยำหัวปลาสวาย หัวใหญ่มาก ครับ2 กิโล ต้มใส่มะขามนะ ครับ วันนี้ ไม่หนาวแล้ว นะครับก็เย็นๆไม่หนาวแล้ว อ้าว
ครับ
หมูกรอบกับหมูเด้งนะ ซนมากเลยเนี่ย นี่ มาเช็คใหม่ครับมาเป็นเพื่อนพี่บิ๊ก นะ วันนี้บ้านเราก็ อุทัยธานีนี่ไม่หนาวแล้วครับ ไม่หนาวแล้ว นี่ก็จะเก็บ เดี๋ยวจะ นี่ครับเดี๋ยวจะ
ปัดขาบ้าง มันจะนั่นมีแล้ว
ต้มจิ้มพริกครับนี่นึ่งจิ้มพริก นี่
มาแล้ว มาคาเท่แล้ว มาเข้าต้มก่อน อะไรนะ หมูชิ้นไง
นี่ครับ
แค่นี้ก่อนใช่ไหม
ชนะก่อน
มาแล้ว คาเท่ก่อนนะ
โอ้
ไป
มัน ไม่ใช่หน้าฝนแต่มันก็ยังมีอยู่นะ นี่ ยอด มะลุมครับยอดมะลุมใช่ไหมละยอดมะลุม เดี๋ยวจิ้มน้ำพริกนะ นี่ครับกินง่ายๆครับ อ้าวนี่มี ฟักอีกแล้วเนี่ย มีฟักอีกแล้ว เดี๋ยว
มีลูก
ครับเดี๋ยวพานพรไปซื้อของกันครับ ลูกยิงหัว เนี่ยเขาแบะมาแล้วหัวปลา สวาย
อยู่นะ อยู่ใต้ร้านนะ
หัวใหญ่จัด นี่ครับก็ โอ้โหเนื้อทั้งนั้นเลย ตรงนี้อร่อยตรงมันนะ
เนี่ยนะ แข็งเลยนะ
มันเนี่ยอร่อย เลือดแดงฉานเลยครับ
เด็ก แนนไปไหนอะเด็ก
เบ๊ะ
ออก
นี่ใส่ร้านนะ
เข้ามาเลยอย่าออกถนนนะเดี๋ยวจะทำข้าวให้
หมูกรอบ
ตู้เย็นมีไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ
เป็นแผ่นแผ่นเลย นี่ครับ นะครับก็สวัสดีครับกินข้าวบ้านพรานพรครับก็ หัวปลาสวายครับ ฟาดซัด มาครับกินข้าวเลยครับวันนี้ ต้มเป็นต้มยำครับ ต้มยำหัวปลาสวายครับ เด็ดเลยวันนี้นะ สุดยอดเลยครับวันนี้
สะเดา
สะเดาครับ สะเดา โอ้โหนี่ครับ นี่ นะครับ ไปป่น
ช้อน
สะเดาครับ
นะ
สุดยอดที่สุดเลย
กินข้าวด้วยกันครับ
โอ้โห
รอบดึก
รอบดึกยังไม่ดึกนะ
ท้องมันเลย
เนื้อมันท้องก่อนเลยครับ โอ้นี่ผมต้องเล่นนี่ก่อนนะปึ๊บ สะเดานะครับ บับ เอาให้แล้วก็
ค่อยๆกินเลย
โอ้ เนื้อยังนั่นอยู่นะ อันนี้คืออะไรครับ
ผัด หน่อไม้ดอง
อ้าวนี่ผัดหน่อไม้ดองครับ มา โอ้โหนี่ครับ สุดยอดครับ พริกป่นโรยครับโอ้ย สุดยอดแท้ครับ นี่ครับโอ้
ว้าว
เดาครับ
ไปขึ้นมา
ก็เนี่ยมา
เนี่ย
ตาแล้วอ่ะ
เรา
ใส่กระดูกเองข้างนู้น
เด็ดขาด วันนี้แน่เปลืองข้าวครับ ยกหัวเลยครับ ปั๊บนี่ นี่ครับ มาครึ่งซีกครับ แล้วก็เล่นเลยครับ
น้ำมันเอาอีกไหม จาน น้ำมันเอาอีกไหม
เอาเลยครับพี่ แต่ปลาไอ้กระดูกนี่อย่าให้ปลาอย่าให้หมานะพี่บอส
ไม่ให้ครับผม
เผาทิ้งเลย บางทีเอาทิ้งอ่ะมันก็ตามอีกนะ
เออ
โอ้ ครับโอ้โหผมนี่ชอบเลยครับ สองอย่างนะต้มฟักกับ อันนี้ปลาสวายนะ โอ้โหนะนี่ ราดลงไปครับนี่ครับโอ้ยสุดยอดมาก
ไม่ทอด
ไม่อร่อยอย่างนี้ เนื้อปลาก็แบบ มันได้นะ โอ้ โอ้โห เป็นซากไป ใครที่ไม่เคย ก็ลองดูครับ ผมว่ามัน นะ กิน
ร้อน
เดา วันนี้กินโดยที่ไม่ต้องคิดมากว่ามันมีสารพิษเปล่าเพราะว่า พรานพรไปปีนสะเดามา ขอบคุณพี่เลี้ยงนะครับคือ น้ำซุป บอกเลยว่า หัวปลาสวาย นะ
หลังเกินที่ พอกินนะ
ไอ อันนี้ปอด ไม่ได้คีบเอ้ยเหงือก โอ้
ใจเย็น
เด็ดขาดนะครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
ค่ะใส่ก้าง
อันตราย
กินปลาต้องระวังครับ เดา ปลาพริกโรยอะ ผัดหน่อไม้ดองหน่อย
ยุงกัดปะ
หนังท้อง
แกงไม้ดอง
โอ้โห ไม่ทำไม โล่งดีอย่างนี้ นี่ครับข้าวทั้งพริกทั้งหน่อไม้ดองนะสะเดาด้วย หนังท้องครับ โอ้ ร่อน เหลือแค่นี้ครับ เหลือแค่นี้
ยัง อยู่เยอะ
พริกป่นน้ำปลาโรยครับ โอ้ย สุดจริงครับ เจริญอาหารกันใหญ่เลย ต้องเติมข้าวครับก็ไม่ไหวครับ เมนู
เราสองคนจะกินหมดหม้อเลย
แน่นอนนะ เปลืองเมนูเปลืองข้าวครับ
สุดยอดครับ
ผมนี่ขาด น้ำปลาพริกป่นไม่ได้อะ เวลากินข้าวนะ ต้องมีนะ แล้วก็ ต้องมีผักด้วย มันเข้ากันมันนะ อันนี้เขาเรียกว่าไขมันดี ผักไม้ดอง สุดยอดแท้แน่นอนครับ ยกหัวเลยครับ เบิกมานี่นะ ค่อยมาร่อน เนื้อเยอะมากครับเนี่ย โอ้ หัวเดียวก็แย่แล้ว
กิน
เด็ดจริง โอ้ สุดยอดมากครับ ไปหวายนี่ก็แจ่วกัน พริกป่นครับ โรยครับ
เปรี้ยวๆ
โอ้โห เปรี้ยวเผ็ดนะ แจ่มนะครับ ความเปรี้ยวมันตัดกับความมัน เนื้อปลาจะมัน
เขาอะ
ทั้ง โอ้โห วางไม่ได้เลย เข้ากันเลยอะ
ร้อนหน่อย
อันนี้กับอันนี้ ไอ้แจ่วกับอันนี้นะ เล่นนะ
ยกไปเลย
ยกไปได้ไง แตกสลายไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ มันเขาเรียกไอ้คอลลาเจน ที่ใต้ท้องมัน โอ้ สุดยอด ใส่มะขามครับ มีมะขามด้วย มะขามเก็บมาเอาใส่เลย เพราะว่ามันให้รสชาติเปรี้ยวดี
ปลา
ไม่เอาแล้ว อื้อหือ
ข้าววะ
โอ้ อร่อย
พอ
สามชามแล้ว
เห็นหมด
โอ้ย
ของมันอร่อย
กินข้าวให้อร่อยไว้ ชีวิตจะยืนยาวครับ <coughs> อันเนี้ยมันก็จะ กลางๆนะ แต่พอเราเอาน้ำปลาพริกป่นใส่เข้าไปเนี่ย คลุกเนี่ยมันจะโอ้สดดีครับ อร่อย ยิ่งเจอ มัน ใต้ท้องปลาสวาย แล้วเอาน้ำปลาพริกป่นเนี่ยใส่ไปเปรี้ยวๆนะโอ้เข้ากันครับ คอลลาเจนนะ มื้อนี้ก็ โอ้
อร่อยมาก
อร่อยปลามครับ แล้วก็ได้ซดน้ำนะ มันอร่อย <coughs> สุดยอดสุดยอดครับ ก็โอเคครับ โอ้สุดยอดจริงๆ นี่ครับโอ้โห โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับผม